สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม War Robots นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ผมลองเข้ามาในเซิร์ฟทดลอง แล้วก็ช่วงสถานการณ์ตอนเนี้ยบ้านเราก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยเอาเชลมาติดตั้งปืนที่ มี skill การล็อกดาวน์ล็อกขานะครับ นี่เชลผมก็ติดตั้งปืนล็อกขาไว้ ไม่รู้ว่าลงเอาลงไปเล่นแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนเจ้าหนูผีตัววิ่งเร็วตัวนี้ก็เป็น ติดตั้งเป็นปืนที่เอาไว้ล็อกขานะครับ ก็ลองดูครับว่าเข้าไปเล่นแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมติดตั้งปืนที่มี เป็น เป็นล็อกขาเหมือนกันนะครับ นี่ก็ลองดูครับสำหรับหุ่นสามตัวที่มีการล็อกขา ลองดูครับว่าเข้าไปเล่นในเกมแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ ครับเข้ามาในเกมก็ ลองเอาเจ้าหนูผีมาลองวิ่งดูก่อนครับ ติดตั้งปืนล็อกขาไว้สี่กระบอก ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปกติผมเองก็ ไม่ค่อยได้เล่นปืนที่มี skill ล็อกขาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปยึด ยึดเสาก่อน ด่านนี้ไม่เคยเล่นนานแล้วครับ อืมฝั่งนู้นมีแต่หาย ปิดการมองเห็นทั้งนั้นเลยนะ มองไม่เห็นเลย อุ้ย เดินลงเดินเข้ามาในน้ำกรด ถอยก่อนถอยก่อน เชลนี่ไม่ค่อยเป็นไรเลยโดนไปเนี่ย นี่เขานี่ มีแต่ทีมงานหายตัวแล้วไงเนี่ยฮะ เพื่อนไปยึดคืนหน่อยเร็ว ยังล็อกขาใครไม่ได้สักคน นี่แน่ ล็อกไหมล็อกไหม จะล็อกหรือไม่ล็อกเนี่ย <laughs> ตายก็ดีกว่าเรา ตายก็ดีกว่าไปล็อกเขาอ่ะ โอเคเดี๋ยวลองใหม่สิ ไปต่อไปต่อ บึ้ม ล็อกขาหน่อยแล้วปืนสี่ก็บอก เขาจะล็อกขาใครไม่ได้ใช่เหรอ ได้ไหมได้ไหม นี่แน่สี่ก็บอกต้องล็อกขาได้สิ ตอนนี้ก็บุกไปพร้อมกับไททันเลยนี่ ตึ๊ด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 ล็อกขาไททันหน่อย ตึ๊ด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  บึ้ม เอา ตอนนี้ฝั่งเขากำลังจะหมดละ เราไปเติมเลือดให้เพื่อนก่อน เพราะหุ่นตัวนี้เขาจะ support เพื่อนเนาะ นี่นะจะหนีไปไหนนะ ชนะจนได้ครับเกมนี้ เดี๋ยวลองอีกสักเกมครับ ปืนล็อกขาถ้า อัพเวลไม่สูงก็ ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่ามีประโยชน์กับเพื่อน ก็เดี๋ยวดู ทำ damage ไปได้อันดับสอง ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เดี๋ยวรออีกสักเกมครับ ลองดูว่าจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ เข้ามาในเกมก็เดี๋ยวลองเอาเชลลงดูก่อนบ้างครับ ก็ติดตั้งเป็นปืนล็อกขาเหมือนกัน เดี๋ยวดูครับ ก็ วิ่งไปเอาเสาแรกก่อนเลยดีกว่า ปกติเชลเขาจะติดตั้งอาวุธที่ ยิงระยะใกล้ ส่วนใหญ่จะติดเป็นปืนลำโพงกันครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยถนัด การจู่โจมระยะประชิด ตอนนี้ก็บุกไปกับทีม แล้วเพื่อนจะไม่แยกกันบ้างเลยเหรอ เดี๋ยวเราแยกไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า ยังไงเรามีเกาะเรายังพอป้องกัน damage ได้ ฝั่งเขาก็โถมไปฝั่งนู้นกันหมดเลย งั้นเดี๋ยวเรา รีบวิ่งไปฝั่งนี้ครับ ถ้าเวลไม่สูงเขาก็ยังวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะ เจ้าเชล เราน่าจะได้ยึดเสานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรวมตัวกับเพื่อน โอ้ เพื่อนมาเร็วกว่าอีก เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวรอ รอเขาปิดเกาะก่อน นี่แน่ ยิงกลางอากาศ แต่ว่าเซิร์ฟทดลองนี่เขาไม่สามารถล็อกเป้าได้ บางทีเราต้องการจะเปลี่ยนเป้าหมายเราก็เปลี่ยนไม่ได้ นี่แน่ เรายิงกลางอากาศเลย แล้วก็รอ reload ใหม่ ล็อกไหม ล็อกไหม ล็อกขาไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โดนไหมโดนไหม โดนไหม นี่แหละช่วยเพื่อน เพื่อนยึดเสานี้คืนเลย อืม เชลเรา เกาะแตกไปแล้วนี่นาเชลเรา จะรอดไหมเนี่ย เนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวนู้นก็ไม่ได้อะ เราวิ่งไป ยอมตายดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาหนูผีเรามาวิ่งดีกว่า ไป ไปครับ เดี๋ยวเราไปแอบยิงข้างในดีกว่า ตอนนี้เขาไม่สามารถยึดเสาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปวิ่งล็อกขา นี่แน่ ล็อกไหมล็อกไหม นั่นไงเรียบร้อย เนี่ยจะเปลี่ยนเป้าข้างล่างก็เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ มัวแต่ไปเล็งอยู่ข้างบนอ่ะ จะยิงข้างล่าง จี เอ็ม เขาน่าจะแก้เซิร์ฟ ทดลองหน่อยนะว่าให้เราสามารถล็อกเป้าหรือเปลี่ยนเป้าได้ บางทียิงแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ก็ทำลายไปได้แค่สองเอง แล้วก็ยึดจุดอะไรไม่ได้เลย มัวแต่ไปวิ่งเชลอยู่ข้างบน ทำ damage ได้อันดับโลสุดครับ อยู่อันดับที่หก ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมไปด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการใช้ปืนล็อกดาวน์ครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก